ท พระพุทธภาษิต โยจะวสสตังชีเว อปสังอมตังปะดัง เอกาหังชีวิตังเสโย ปัสโตอมตังปะดัง แปลความว่า ผู้ใดไม่เห็นอมตะบท แม้เป็นอยู่ถึงร้อยปีความเป็นอยู่ของเขานั้นไม่ประเสริฐ ส่วนผู้เห็นอมตะบทแม้เป็นอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐ อธิบายความ อมตะบทในที่นี้ทรงหมายเอาพระนิพพานอันผู้บรรลุไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เป็นการหยุดครั้งสุดท้ายแห่งการระหกระเหินในสังสารวัฏ ไม่ต้องทนต่อกงล้ออันทารุณของสังสารจักรอีกต่อไป นิพพานตามตัวอักษรแปลว่าความดับ หมายถึงดับเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ เพลิงกิเลสนั้นคือราคะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลงเป็นต้น เพลิงทุกข์หมายถึงความแก่ความเจ็บความตายความโศกเศร้าเสียใจเพราะเหตุต่างๆมีการพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งอันเป็นที่รักเป็นต้น นิพพานแปลว่าออกจากเครื่องร้อยรัดเสียบแทง หมายความว่าออกจากตัณหาอันเป็นเสมือนหนามแทงใจ การถอนตัณหาเสียได้ท่านเรียกว่าพระนิพพาน ตัณหายะ วิปหาเนนะนิพพานัง อิติอุจจติ โดยปริยายหนึ่งท่านกล่าวพระนิพพานไว้สองคือ หนึ่ง สอุปาทิเสสนิพพาน สอง อนุปาทิเสสนิพพาน ประการแรกหมายถึงท่านผู้ละกิเลสได้หมดแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่ ประการที่สองหมายถึงท่านผู้ละกิเลสได้หมดแล้วด้วย ดับขันธ์แล้วด้วย คำอธิบายนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในเมืองไทยเราเพราะตำราเรียนได้อธิบายไว้อย่างนี้ อีกในหนึ่งท่านอธิบายแตกต่างออกไปคือสอุปาทิเสสนิพพาน ท่านแปลว่าดับกิเลสยังมีกิเลสเหลือ คือดับได้เป็นบางส่วนยังเหลือเป็นบางส่วน ตัวอย่างการดับกิเลสของพระโสดาบันพระสกทาคามีและพระอนาคามี ส่วนอนุปาทิเสสนิพพานนั้นท่านแปลว่าดับกิเลสไม่มีกิเลสเหลือคือดับหมดทุกส่วน ตัวอย่าง นิพพานของพระอรหันต์ ท่านกล่าวคุณลักษณะของนิพพานไว้หลายประการ เช่น นิพพานว่างอย่างยิ่ง นิพพานังประมังสุญญัง คือว่างจากโลภโกรธหลง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังประมังสุขัง ที่ว่าเป็นสุขอย่างยิ่งนั้นหมายเอานิพพานของท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนท่านผู้ดับขันธ์ไปแล้วย่อมไม่สุขไม่ทุกข์ หลักฐานจากพระบาลีที่ว่า อัฏฐรูปาอรูปาจะ สุขะดุขาปมุจจติ ย่อมพ้นจากรูป อรูปสุขและทุกข์ทั้งมวล บทอันไม่ตายคือพระนิพพานนี้เป็นจุดมุ่งสูงสุดของพระพุทธศาสนา เหมือนอย่างว่ามหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็มฉันใด ธรรมวินัยข้อสั่งสอนทั้งปวงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ฉันนั้น มีรสเดียวคือวิมุตติความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง บุคคลผู้บรรลุอมตะบทแล้วแม้เป็นอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่าบุคคลผู้ไม่เห็นอมตะบท แม้มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปี พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภนางกีสาโคตมี มีเรื่องย่อดังนี้ มีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในเมืองสาวัตถี คือทรัพย์เงินทอง ประมาณแปดสิบโกดในเรือนของเศรษฐีคนหนึ่ง ได้กลายเป็นถ่านไปหมด เศรษฐีเสียใจมากถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ วันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งมาเยี่ยมและออกอุบายให้ว่า ให้เอาเสื่อลำแพนไปปูเข้าที่ตลาด เอาเงินทองที่กลายเป็นถ่านนั้นไปกองไว้แล้วนั่งขาย ใครทักว่า คนอื่นเขาขายผ้าน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น ส่วนท่านนั่งขายถ่านทางนี้ จงตอบคนทั้งหลายนั้นว่า เราไม่ขายของของตนแล้วจะทำอะไร หากว่าคนใดทักว่า ท่านนั่งขายเงินและทองผิดกว่าคนทั้งหลายอื่น ท่านจงถามว่าเงินทองที่ไหนกันถ่านต่างหาก ถ้าเขายังยืนยันว่าเป็นเงินทองอยู่ ก็จงบอกให้เขาหยิบให้ดู เมื่อเขาหยิบส่งให้ท่านถ่านนั้นกลายเป็นเงินและทองไซผู้นั้นเป็นคนมีบุญ สมควรมอบทรัพย์มรดกทั้งปวงให้ ถ้าเป็นหญิงสาวพึงให้แต่งงานกับบุตรชายของท่าน ถ้าเป็นชายหนุ่มพึงให้แต่งงานกับบุตรีของท่าน ท่านดำรงชีวิตอยู่ด้วยเงินทองที่เขาให้เลี้ยงชีพ เศรษฐีได้ทำตามคำแนะนำของเพื่อน หญิงรุ่นสาวคนหนึ่งชื่อโคตมี แต่เนื่องจากเป็นคนผอม คนทั้งหลายจึงเรียกเธอว่ากีสาโคตมี เป็นธิดาของผู้ดีเก่าแก่ในเมืองสาวัตถี นางไปตลาดเห็นเศรษฐีนั่งขายของอยู่จึงทักว่า คนอื่นๆเขาขายเสื้อผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเป็นต้น เหตุไฉนท่านจึงขายเงินทอง เงินทองที่ไหนกันแม่ ถ่านทั้งนั้น เศรษฐีว่า นี่แหละเงินทองทั้งนั้น นางยืนยัน แม่ลองหยิบให้ดูสิแม่นาง เศรษฐีพูดโดยอาการลิงโลด กีสาโคตมีกอบซะเต็มมือแล้วส่งให้เศรษฐี ถ่านนั้นได้กลายเป็นเงินทองไปหมด เศรษฐีจึงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้ของตน มอบทรัพย์ทั้งหมดให้ เงินทองที่กลายเป็นถ่านนั้นได้กลายเป็นเงินและทองดังเดิมอีก นางมีบุตรคนหนึ่งแต่ตายเสียในขณะที่พอเดินได้ นางเสียใจมากเพราะเป็นบุตรคนแรก คนทั้งหลายจะนำไปเผาแต่นางไม่ยอม อุ้มบุตรเที่ยวไปในที่ต่างๆเพื่อหาหมอหายามารักษาบุตรที่ตายแล้ว คนทั้งหลายเห็นนางแล้วเข้าใจว่าเป็นบ้าเพราะไม่เคยมีใครทำอย่างนั้น ทีนั้นมีชายผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่งแนะนำให้นางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าว่า ทรงรู้จักยาที่นางต้องการ นางรีบไปเฝ้าพระศาสดาทันที ทูลถามว่า ทรงรู้จักยาเพื่อรักษาคนที่ตายแล้วหรือ เราพอรู้โคตมีพระศาสดาตรัส จะให้ทำอย่างไรพระเจ้าค่ะนางทูลถาม เธอจงไปลองเที่ยวถามหาเมล็ดผักกาดสักหยิบมือหนึ่ง แต่ต้องได้จากเรือนที่คนไม่เคยตาย นางอุ้มบุตร รีบเข้าไปสู่หมู่บ้านเที่ยวถามหาเมล็ดผักกาด บ้านที่มีก็เต็มใจให้ แต่พอนางถามว่าในเรือนนี้มีคนเคยตายหรือไม่ ทุกเรือนบอกว่ามีคนเคยตายแล้ว คนหนึ่งบ้าง สองสามคนบ้าง นางจึงคืนเมล็ดผักกาดเสีย บอกว่าทำยาไม่ได้ นางเที่ยวไปโดยทำนองนี้ตลอดหัวบ้านท้ายบ้านหาเมล็ดผักกาดในเรือนที่ไม่มีใครเคยตายไม่ได้เลย ถึงความสังเวชสลดใจว่า โอ๋หนอเป็นกรรมหนักเสียแล้วเราเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นตายแต่ความจริงแล้วคนตายกันมากบุตรของใครๆก็ตายทุกเรือนเคยมีคนตายแล้วทั้งนั้น นางได้ทิ้งบุตรไว้ในป่าแล้วรีบไปเฝ้าพระศาสดาทูลความทั้งปวงให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนโคตมี ความตายเป็นสิ่งยั่งยืนตั้งอยู่ชั่วกาลนาน ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย และความตายนั้นย่อมฆ่าเอาบุคคลผู้มัวเมาอยู่ในบุตรและสัตว์เลี้ยง ผู้มีใจฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆไปประดุจห้วงน้ำใหญ่ไหลเชี่ยวพัดพาเอาชาวบ้านไปฉะนั้น พระศาสดาทรงแสดงธรรมเป็นอเนกปริยายให้นางกีสาโคตมีดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้เป็นประโยชน์แก่คนเหล่าอื่นอีกเป็นอันมาก กีสาโคตมีขอบวชในศาสนา วันหนึ่งเข้าเวรอยู่โรงอุโบสถ นางตามประทีป นั่งมองดวงประทีปอยู่ เห็นเปลวประทีปลุกโพลงขึ้นแล้วหรี่ลง นางได้ถือเอาเปลวประทีปนั้นเป็นอารมณ์ แล้วคิดต่อไปว่าสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันเกิดขึ้นระดับไป ดังเปลวประทีป พูดถึงพระนิพพานแล้วอาการอย่างนี้ย่อมไม่มีไม่ปรากฏ พระศาสดาประทับนั่งที่พระคันธกุฎี ทรงแผ่พระรัศมีไปประหนึ่งประทับอยู่เบื้องหน้านาง พลางตรัสว่า ถูกแล้วโคตมีสัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดระดับเหมือนดวงประทีป ถึงพระนิพพานแล้วย่อมไม่เป็นอย่างนั้น ความเป็นอยู่ขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพานประเสริฐกว่า ความเป็นอยู่ ร้อยปีของผู้ไม่เห็นพระนิพพาน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า โยจะวสัสตังชีเวอปสังอมตังปะดังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ผู้เห็นธรรมอันยอดเยี่ยม พระพุทธภาษิต โยจะวสัสตังชีเวอปสังธรรมมุตตมัง เอกาหังชีวิตังเสโย ปัสโตธรรมมุตตมัง แปลความว่า ผู้ใดไม่เห็นธรรมอันสูงสุด แม้มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีก็ไม่ประเสริฐ ชีวิตของผู้เห็นธรรมอันสูงสุดแม้เป็นอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า อธิบายความ ธรรมอันสูงสุดในที่นี้ พระอรรถกถาจารย์แก้ว่าได้แก่โลกุตรธรรมเก้าคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มรรคสี่คือโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค ผลสี่ก็เหมือนกันเปลี่ยนแต่มรรคเป็นผล บุคคลผู้ไม่เห็นธรรมอันสูงสุดนี้ย่อมระหกระเหินไปในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อได้เห็นธรรมอันสูงสุดนี้แล้ว การระหกระเหินย่อมสิ้นสุดลง ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป ได้เดินทางชีวิตสุดสายแล้วไม่ต้องเดินอีกต่อไป ข้อความที่เหลือได้กล่าวแล้วในเรื่องก่อนๆเรื่องนี้ พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภ พระพหุปุตติกาเถรี มีเรื่องย่อดังนี้ พหุปุตติกาเถรีที่ชื่อเช่นนี้เพราะมีบุตรมากคือมีบุตรถึงเจ็ดคนธิดาเจ็ดคน บุตรและธิดาเหล่านั้นเมื่อแต่งงานแล้วก็แยกครอบครัวไปอยู่เป็นสัดส่วนของตนของตน ทุกครอบครัวอยู่ในฐานะที่พอมีอันจะกิน ต่อมาบิดาของคนพวกนั้นสิ้นชีวิตลง แต่มารดายังคงไม่แบ่งทรัพย์สมบัติให้ใคร บุตรทั้งหลายจึงช่วยกันพูดว่า เมื่อบิดาล่วงลับแล้วประโยชน์อะไรของแม่ด้วยทรัพย์ที่มีอยู่เป็นอันมาก พวกลูกๆพอจะเลี้ยงแม่ได้แม่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีทรัพย์สมบัติไว้ในครอบครอง อันทำให้เป็นภาระกังวลมากอยู่ นางฟังคำนั้นแล้วเฉยเสีย เมื่อพวกบุตรธิดาพากันพูดและอ้อนวอนบ่อยๆจึงคิดว่า พวกลูกๆรับปากว่าจะบำรุงเราให้มีความสุข ประโยชน์อะไรด้วยทรัพย์สมบัติที่เราจะต้องครอบครองอยู่ ดังนี้แล้วได้แบ่งทรัพย์ทั้งหมดให้ลูกๆทุกคน นางได้ไปอาศัยลูกชายคนโตอยู่ก่อน ล่วงไปสองสามวันเท่านั้น ลูกสะใภ้คนโตได้กล่าวกับสามีว่า โอ้คุณแม่ของพวกเรามาอยู่อาศัยแต่เรือนเราเท่านั้น ทำเหมือนกับว่าได้ให้ทรัพย์เราสองส่วน เมื่อนางไปอาศัยเรือนของบุตรหรือธิดาคนอื่นๆเพียงสองสามวันก็ได้ยินคำพูดทำนองเดียวกัน นางเกิดความเบื่อหน่ายจึงหลีกออกจากเรือนไปบวชในสำนักภิกษุณีที่วัดเชตวัน บวชแล้วตั้งใจทำความเพียรตั้งใจปฏิบัติดีต่อภิกษุณีทั้งหลาย เสงี่ยมเจียมตนและถ่อมตัว บางคืนตั้งใจทำสมณธรรมทั้งคืน เอามือจับเสาใต้ปราสาทแล้วเดินเวียน เวลาเดินจงกรมก็เอามือจับต้นไม้เดินเวียนต้นไม้ นางนึกอยู่เสมอว่าจะปฏิบัติตามธรรมที่พระศาสดาทรงแสดง พระศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎี ทรงแผ่ พระรัศมีไปเสมือนหนึ่งว่า ประทับอยู่ข้างหน้านางแล้วตรัสว่า พหุปุติกา ความเป็นอยู่เพียงครู่เดียวของผู้เห็นธรรมที่เราแสดงแล้วประเสริฐกว่าความเป็นอยู่สิ้นร้อยปีของผู้ไม่นึกถึงธรรม ไม่เห็นธรรมอันเราแสดงแล้วดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า โยจะวสัสตังชีเว อปสังธรรมะมุตตมังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ใจที่น้อมไปในบาป พระพุทธภาษิตอภิฏฐเรทะกัลยาเนปาปาจิตังนิวารเย ดันทางหิกรัตโตปุญญังปาปัสมิงระมติงมโน แปลความว่า ควรรีบทำความดี รีบห้ามจิตจากบาป เมื่อทำความดีช้าใจย่อมน้อมไปในบาป อธิบายความ บาป ว่าโดยเหตุคือสภาพที่เศร้าหมอง เป็นเครื่องเศร้าหมองของกายวาจาใจ ที่เรียกกันทั่วไปว่าความชั่วทางกายบ้าง ทางวาจาบ้างทางใจบ้าง มันไปแปดเปื้อนส่วนใดย่อมทำส่วนนั้นให้เศร้าหมอง บาปจึงเป็นของโสโครกที่ไม่มีตัวตนแต่ก็รู้ได้เห็นได้ ว่าโดยส่วนผลเป็นชื่อของความทุกข์ กล่าวให้เข้าใจง่ายก็คือมีผลเป็นทุกข์เป็นความร้อนใจ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าสเจพายถะดุขสะสเจโว ดุขมัปปิยัง มากัถะปาปะกังกัมมัง อาวิวายะดิวาระโห ถ้าเธอทั้งหลายกลัวความทุกข์ถ้าความทุกข์ไม่เป็นที่รักของเธอทั้งหลายไซ ขอเธอทั้งหลายอย่าได้ทำบาปทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ ในที่บางแห่งตรัสว่าที่ลับสำหรับผู้ทำบาปนั้นไม่มี เพราะไม่ว่าที่ใดแม้ว่างจากผู้อื่นก็ไม่เคยว่างจากตน ตนย่อมรู้เห็นเป็นพยานอยู่เสมอว่าชั่วหรือดีจริงหรือเท็จ ความกล้าในการทำบาปนั้นเป็นความกล้าที่ไม่ดีจึงไม่ควรกล้า คนไม่ทำบาปเพราะรังเกียจบาปท่านเรียกว่าคนมีหิริ ไม่กล้าทำบาปเพราะกลัวผลอันทารุณของมัน ท่านเรียกว่าคนมีโอตตัปปะ หิริและโอตตัปปะทั้งสองอย่างนี้เป็นธรรมช่วยคุ้มครองโลกช่วยทำโลกให้สะอาด คนไม่มีหิริโอตตัปปะย่อมหาโอกาสทำบาปได้เสมอ คนกล้าแท้จริงต้องเป็นคนกล้าสละบาป คนเราเกิดมามีอวัยวะทุกส่วนทั้งภายในและภายนอกเหมือนกัน ทำไมบางคนจึงปรากฏแก่ผู้อื่นเสมือนมีกลิ่นเหม็น บางคนปรากฏแก่ผู้อื่นเสมือนมีกลิ่นหอมอยู่ในตน คำตอบก็คือ เพราะพวกแรกแปดเปื้อนไปด้วยบาป พวกหลังเอิบอาบอยู่ด้วยบุญหรือความดี พวกแรกถูกมองด้วยสายตาที่รังเกียจ ขยะแขยง พวกหลังถูกมองด้วยสายตานิยมชมชอบ มนุษย์เราต้องอยู่ในสังคม เกิดในสังคม อยู่ในสังคม และตายในสังคม การที่ถูกสังคมรังเกียจ เพราะเป็นคนบาปนั้นเป็นความทรมานใจอย่างหนึ่ง เป็นความอัปยศ มองหน้าใครไม่สนิท ไม่องอาจในที่ประชุม ตนเองซึ่งรักตนเป็นที่สุดแล้ว ยังรังเกียจและดูหมิ่นตนเองได้ ใหญ่เล่าจะไม่ได้รับการรังเกียจและดูหมิ่นจากผู้อื่น บาปจึงเป็นสิ่งควรกลัวและควรหลีกเลี่ยง ตรงกันข้ามกับบาปคือบุญหรือความดี บุญโดยส่วนเหตุหมายถึงความผ่องแผ้ว ความบริสุทธิ์ ความดีงาม ธรรมชาติเครื่องชำระล้างกายวาจาใจให้ปราศจากมลทิน เหมือนน้ำที่ใสสะอาดเป็นน้ำแท้ๆ ไม่เจือปนด้วยฝุ่นหรือโคลนตม ย่อมมีอานุภาพในการล้างสิ่งที่แปดเปื้อน ด้วยสิ่งโสโครกให้สะอาด นอกจากนี้ยังมีคุณประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมายสุดจะพรรณนาให้หมดสิ้น ว่าโดยส่วนผล หมายถึงความสุข สมพระพุทธภาษิตที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธออย่ากลัวบุญเลย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข บุคคลเมื่อทำบาปย่อมทำด้วยกายวาจาใจฉันใด เมื่อทำบุญก็ย่อมทำด้วยกายวาจาใจฉันนั้น กายที่ประกอบด้วยบุญเป็นกายดี วาจาที่ประกอบด้วยบุญเป็นวาจาดี ใจที่ประกอบด้วยบุญเป็นใจดี ที่สำคัญที่สุดคือใจ เพราะใจเป็นใหญ่เป็นประธาน เมื่อใจดีกายวาจาย่อมดีตาม ดีเป็นคำที่หวานที่สุดคำหนึ่ง คำนี้ไปติดอยู่กับสิ่งใด ย่อมทำให้สิ่งนั้นมีค่าขึ้นทันที สลากดีจึงเป็นที่ต้องการทั่วไป ตรงกันข้ามกับชั่วเลวซึ่งเป็นที่รังเกียจและทำให้ของหรือคนลดค่า เป็นหน้าที่ประการหนึ่งและประการสำคัญของมนุษย์ที่จะต้องแสวงหาความดีใส่ตนหรือปรับปรุงตนให้ดีเป็นหน้าที่ซึ่งจะต้องทำจนตาย ลามือและเลิกไม่ได้ ถ้าเลิกหรือหยุดก็เป็นการให้โอกาสแก่บาป ได้พรรณนาถึงธรรมชาติเหตุและผลของความดีความชั่วมาพอควรแล้ว เป็นเสมือนให้คำจำกัดความที่ยาว ขอวกเข้าหา พระพุทธภาษิตบทแรกที่ว่า ควรรีบทำความดี ถ้าจะตั้งปัญหาว่าอะไรคือความดีและอะไรคือความชั่วก็ต้องพูดกันนาน ปัญหานี้เป็นหน้าที่โดยตรงของนักจริยศาสตร์ Ethicist ซึ่งข้าพเจ้ายังไม่ปรารถนาจะนำมากล่าวในที่นี้ในกาละนี้ ขอยกตัวอย่างปัญหาที่ทางจริยศาสตร์พยายามแก้คือ ความพอใจเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของการกระทำของมนุษย์จริงหรือ ความดีเป็นสิ่งพึงปรารถนามากกว่าความพอใจจริงหรือ ความพอใจกับความสุขต่างกันอย่างไร เราหมายความอย่างไรเมื่อกล่าวกันว่าฉันควรประกอบการกระทำบางอย่าง หรือต้องยอมรับนับถือกฎบางอย่างเช่นการรักษาสัญญาเป็นต้น ฉันควรยอมหยุดภายใต้กฎข้อบังคับ เพื่อสวัสดิภาพของฉันเองหรือเพื่อคนอื่น ถ้าอย่างนั้นอะไรเล่าคือสัดส่วนอันถูกต้องระหว่างสวัสดิภาพทั้งสองอย่างนั้น เสรีภาพแห่งความคิดหรือเจตจำนง freedom of will หมายความอย่างไร ความรู้สึกหรือเหตุผลเป็นผู้นำอันถูกต้องของความประพฤติ คำว่าความดีความถูกข้อบังคับหน้าที่มโนธรรมเป็นต้นหมายความอย่างไร ทั้งโดยทฤษฎีและทางปฏิบัติ เรื่องสำคัญที่สุดของจริยศาสตร์ก็คือวิเคราะห์เรื่องอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิด ผู้วิเคราะห์เรื่องเหล่านี้ได้รับนามในสมัยปัจจุบันว่า moral philosopher คือนักจริยศาสตร์นั่นเอง ส่วนการแนะนำว่าอะไรควรทำอะไรควรเว้นนั้น เป็นหน้าที่ของนักศาสนาหรือศีลธรรม moralist อย่างไรก็ตามคนทั้งสองพวกนี้ย่อมแยกกันโดยเด็ดขาดไม่ได้ ต้องอาศัยซึ่งกันและกันเหมือนแพทย์ทางพยาธิวิทยาและแพทย์ทางอายุรศาสตร์ ขอย้อนกล่าวเรื่อง การรีบทำความดีตามพระพุทธภาษิตข้างต้น ทำไมจึงต้องรีบทำความดี เหตุผลแจ่มแจ้งอยู่ในบทที่สามและที่สี่ คือเมื่อทำความดีหรือบุญช้าไป จิตใจย่อมน้อมไปในบาปเปิดโอกาสให้บาปแทรกเข้ามาได้ ท่านจึงสอนให้ทำทันทีเมื่อเกิดกุศลจิตขึ้น เพื่อไม่ให้โอกาสแก่บาป ไม่ควรเกี่ยงกันทำความดี เมื่อถึงคราวต้องทำความดีต้องนึกอยู่เสมอว่าเราก่อนเราก่อน ในความเป็นคนดีก็เหมือนกันใครจะดีหรือไม่ดีก็ช่างเขาเราต้องเป็นคนดี ไม่ควรรอเป็นคนดีคนสุดท้ายของโลก การทำความดีก็ต้องรีบทำก่อน อย่าปล่อยใจให้ไปหน่วงเหนี่ยวเรื่องผลมากนัก ผลย่อมเกิดขึ้นตามเหตุที่บุคคลทำหาได้เกิดขึ้นตามความนึกคิดของเขาไม่ โดยปกติเมื่อบุคคลดำริจะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่ง มักจะมีความรู้สึกที่ตรงกันข้ามแทรกแซงเข้ามาขัดขวาง โน้มนำให้ทำไปเสียอีกอย่างหนึ่ง ความคิดอย่างนี้ที่ท่านเรียกว่ามาร คือธรรมชาติหรือสภาพอันคอยล้างผลาญคุณความดีของตน เมื่อจะทำความดีจึงควรรีบทำไม่ให้โอกาสแก่มารนั้น เมื่อได้ทำความดีผ่านไปแล้วร่องรอยที่ทิ้งไว้ก็คือความชื่นใจความสุขใจทั้งความดีและความชั่วที่บุคคลทำย่อมมีร่องรอยอยู่ในจิตใจเสมอสิ่งนั้นจะกลับเป็นผลมีอิทธิพลต่อชีวิตต่อไป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพราหมณ์ชื่อจูเลกะสาดกผู้ต้องต่อสู้กับกุศลจิตและอกุศลอยู่เกือบตลอดคืน มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพราหมณ์จูเลกะสาดก ในเมืองสาวัตถี มีพราหมณ์และพราหมณีที่ยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่ง สองสามีภรรยามีผ้านุ่งคนละผืน แต่มีผ้าห่มเพียงผืนเดียวต้องผลัดกันใช้ เมื่อมีธุระต้องไปข้างนอก ไปพร้อมกันสองคนไม่ได้เพราะไม่มีผ้าห่ม เทียบการใช้เสื้อของพวกเราสมัยปัจจุบัน เมื่อออกนอกบ้านต้องใส่เสื้อไม่มีเสื้อใส่ไม่กล้าออก วันหนึ่งมีการโฆษณาให้คนไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่เชตวนาราม สองสามีภรรยาจึงหันเข้าปรึกษากันว่าใครจะไปกลางวันใครจะไปตอนกลางคืน เพราะ ไปพร้อมกันไม่ได้ไม่มีผ้าห่ม ตกลงกันว่าให้พรามณีคือภรรยาไปตอนกลางวันเพราะเป็นผู้หญิง พราหมณ์ผู้สามีไปฟังธรรมตอนกลางคืน ฟังไปฟังไปเกิดซาบซึ้งในรสพระธรรม เลื่อมใสแรงกล้ามีปิติปราโมทย์มาก ต้องการจะบูชาพระศาสดาด้วยผ้าห่มของตน แต่นึกเป็นห่วง ไปถึงพรามณีว่า ถ้าถวายพระพุทธเจ้าเสีย นางจักไม่มีผ้าห่ม เมื่อจำเป็นต้องออกไปภายนอก ศรัทธาจิตความคิดในการที่จะถวายผ้าแก่พระพุทธเจ้า และมัจเฉรจิต ความคิดหน่วงเหนี่ยวไว้ไม่ถวายของเขาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่เช่นนี้ตลอดเวลาปฐมยามและมัชฌิมยาม พอถึงปัจฉิมยามคือประมาณตีสองล่วงแล้ว เขาคิดว่าถ้าปล่อยให้ มัจเฉรจิตครอบงำอยู่อย่างนี้ คงไม่พ้นจากอบายสี่เป็นแน่แท้ อบายสี่นั้นได้แก่นรก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เรียกอบายภูมิ แปลว่าภูมิของสัตว์ที่มีแต่ความทุกข์ยากลำบาก จึงพยายามข่มความตระหนี่แล้วนำผ้าห่มเข้าไปวางไว้แทบพระยุคลบาทแห่งพระศาสดา พร้อมกับเปล่งเสียงสามครั้งว่า เราชนะแล้วเราชนะแล้ว พระราชาประเสนที่โกศลประทับทรงธรรมอยู่ที่นั่นด้วยทรงสดับเสียงนั้น ให้ราชบุรุษไปถามว่า พราหมณ์นั้นชนะอะไร เมื่อทรงทราบเรื่องละเอียดแล้วทรงเห็นว่า พราหมณ์ทำสิ่งที่ทำได้ยาก จึงพระราชทานผ้าสาดกให้คู่หนึ่ง พราหมณ์ได้ถวายผ้าสาดกคู่นั้นแด่พระศาสดาเสียอีก พระราชาจึงพระราชทานให้สองคู่สี่คู่แปดคู่ และสิบหกคู่โดยลำดับ พราหมณ์ได้ถวายผ้าเหล่านั้นทั้งหมดแด่พระศาสดา พระราชาพระราชทานให้อีกสามสิบสองคู่ คราวนี้พราหมณ์ได้เก็บไว้สองคู่เพื่อตนคู่หนึ่งเพื่อภรรยาอีกคู่หนึ่งนอกนั้นได้ถวายพระศาสดา ที่รับไว้สองคู่ก็เพื่อป้องกันคำติเตียนจากผู้อื่นว่า ยิงจองหอง พระราชามีพระมหากรุณาพระราชทานผ้าเป็นอันมากมิได้รับไว้ใช้สอยเลยแม้แต่ผืนเดียว พระราชาทรงพอพระทัยในจริยาของพราหมณ์ จึงรับสั่งให้ราชบุรุษ ไปนำผ้ากำพล คือ ผ้าขนสัตว์อย่างดีมาให้สองผืน จากพระราชวังมาพระราชทานให้อีก พราหมณ์คิดว่า ผ้านั้นดีเกินไปไม่เหมาะสมแก่ตน จึงนำไปทำผ้าเพดานไว้ในพระคันธกุฎีของพระศาสดาผืนหนึ่ง อีกผืนหนึ่งทำเพดานไว้ที่บ้านของตนในห้องที่นิมนต์พระสงฆ์มาฉันเป็นประจำ เย็นวันนั้นพระราชาปเสนทิเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา ทอดพระเนตรเห็นผ้ากำพลนั้นทูลถามว่า ใครนำมาบูชา พระศาสดาตรัสตอบว่า พราหมณ์เอาสาดก พระราชาทรงเลื่อมใสว่า พราหมณ์ได้เลื่อมใสในบุคคลที่พระองค์ทรงเลื่อมใสเหมือนกัน จึงพระราชทานสิ่งของและบุคคลให้อีกมาก คือช้างสี่เชือก ม้าสี่ตัวกหาปณะคือเงินตราสี่พัน หญิงสี่คนทาสีสี่คนชายสี่คนและบ้านให้เก็บสวยได้สี่ตำบล การที่พราหมณ์ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวถวายผ้าผืนเดียวของตนแด่พระศาสดามีผลมากถึงป่านนี้ ภิกษุสาวกของพระผู้มีพระภาคทราบเรื่องนี้แล้วสนทนากันในธรรมสภาว่า พราหมณ์เอกสาดกถวายทานในเนื้อนาอันดีให้ผลมากในวันนี้ทีเดียวน่าอัศจรรย์แท้ พระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าพราหมณ์ถวายผ้าสาดกตั้งแต่ปฐมยามเขาจะได้ของอย่างละสิบหก ถ้าถวายในมัชฌิมยามจะได้ของอย่างละแปด แต่นี่เขาถวายตอนใกล้รุ่งจึงได้ของอย่างละสี่ ภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อจะทำกรรมดีก็ควรรีบทำ ไม่ควรให้กุศลจิตเสื่อมไปเสีย เมื่อบุคคลทำกุศลช้า เมื่อกุศลนั้นจะให้สมบัติย่อมให้ช้าเหมือนกัน จึงควรรีบทำกุศลกรรมในขณะที่กุศลจิตเกิดนั่นเอง ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาว่า อภิตถะเรถะกัลยา